เอาละมีข่าวดีนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยรวมไปถึงผู้ประกอบอาชีพอิสระ เพราะล่าสุดค่ะ จะได้มีเงินทุนหมุนเวียนมาเสริมสภาพคล่องและนำไปแก้หนี้กันแล้วนะคะ หลังจากเมื่อวานนี้ที่ประชุมครม.อนุมัติโครงการสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ วงเงิน 15,000 ล้านบาทค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ หลังการประชุมครม.คุณเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็เปิดเผยมติของที่ประชุม บอกว่าครม.เนี่ยเห็นชอบให้ธนาคารออมสินดำเนินโครงการสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ วงเงินไม่เกิน 15,000 ล้านนะคะนำมาเสริมสภาพคล่องจ่ายหนี้นะคะ แล้วก็สำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระ หรือผู้ที่มีรายได้ประจำลูกจ้างพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอย ผู้รับจ้างให้บริการต่างๆ กู้เงินไปเป็นเงินทุนหมุนเวียนนะคะ หรือนำไปจ่ายหนี้นอกระบบ หรือหนี้ดอกเบี้ยสูงที่ยืมมาสำหรับประกอบอาชีพก็จะให้สินเชื่อรายละไม่เกิน 50,000 บาทค่ะ ดอกเบี้ยคงที่ 0.75% ต่อเดือน ระยะเวลาสูงสุดไม่เกิน 5 ปีนะคะ โดยสามารถยื่นขอสินเชื่อได้ภายในสิ้นปีหน้าเลยปี 2568 ธนาคารออมสินเนี่ยไม่ขอรับงบประมาณชดเชยจากรัฐบาลนะคะ จะใช้วิธีปรับลดกำไรบางส่วนแทน ซึ่งเป็นการให้สินเชื่อที่ผ่อนปรนมากกว่าสินเชื่อปกติค่ะ คาดว่าจะสร้างเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ และช่วยเหลือประชาชนได้กว่า 300,000 ราย ฟังเพิ่มเติมจากท่านรัฐมนตรีช่วยคลังค่ะ
ดอกเบี้ย 0.75 ต่อเดือนนะครับ ถามว่าทำไมถึงสูง ก็ต้องตอบว่าสินเชื่อนี้เราตั้งใจที่จะไป tackle หรือเข้าไปต่อสู้กับสินเชื่อนอกระบบ ในการที่จะดึงสินเชื่อนอกระบบเข้าสู่ในระบบนะครับ สูงกว่าสินเชื่อในระบบปกติแต่ต่ำกว่าสินเชื่อนอกระบบเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องการให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเอาสินเชื่อก้อนนี้ไปชดเชยกับตัวสินเชื่อนอกระบบในการดึงดูดสินเชื่อนอกระบบเข้าสู่สินเชื่อในระบบนะครับก็ธนาคารออมสินตัดกำไรในส่วนนี้เองไม่ของงบประมาณของภาครัฐสักบาทนะครับก็ต้องชื่นชมไปที่ทางธนาคารออมสินนะครับ
นอกจากเงินกู้เสริมสภาพคล่องจ่ายหนี้แล้วยังมีนี่ด้วยค่ะ
ครับ
สินเชื่อสำหรับเรื่องบ้าน ล่าสุดเนี่ยครม.เห็นชอบให้ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ ปล่อยสินเชื่อซื้อบ้านแต่งบ้านซ่อมสร้างบ้าน ซึ่งก็ต่อยอดจากมาตรการสินเชื่อ Happy Home Happy Life ที่ประชาชนให้ผลตอบรับดีและเพิ่งหมดไปนะคะ จะแบ่งเป็น1ค่ะสินเชื่อซื้อสร้าง อันนี้วงเงิน 50,000 ล้าน ยอดต่อการกู้1ครั้งคือ 3 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย 3% ส่วนที่2นะคะจะเป็นสินเชื่อแต่งบ้านซ่อมบ้าน วงเงิน 5,000 ล้านบาท ยอดกู้ 100,000 บาทต่อราย อัตราดอกเบี้ย 1% นะคะ 2 มาตรการนี้เป็นแพ็คคู่ขนานที่กระทรวงการคลังสนับสนุนด้านอสังหาริมทรัพย์ต่อเนื่องค่ะ
อ่ะก่อนที่จะพูดถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะผมเอาเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพก่อน
ค่ะ
คือหลักใหญ่ที่ออกมาเนี่ยผมเข้าใจดีแล้วก็เห็นด้วยนะครับคือเขาต้องการเอาเงินในระบบเนี่ยไปชดเชยนอกระบบนะครับ 0.75 ต่อเดือนถามว่า ถูกไหมเรียนตรงๆไม่ถูกนะเพราะ 0.75 ต่อเดือนทั้งปีเนี่ยประมาณสัก 10%
ค่ะ
นะครับเอาคร่าวๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าการปล่อยสินเชื่อนี้ยังมีเรื่องหนึ่งที่เราต้องตามให้ดีว่ามันจะสำเร็จหรือไม่ คำว่าสร้างงานสร้างอาชีพเนี่ย คำถามคือถ้าปล่อยคนละ 50,000 จริงนะ
ค่ะ
50,000 พอไหม สร้างงานสร้างอาชีพเช่นผมจะทำรถเข็นคันหนึ่งเนี่ย 50,000 บาทพอไหม
ก็น่าจะพอนะ
ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ผมตั้งโจทย์อันที่สองมีหลายครั้งที่เวลาคนไปปล่อยจริงๆโครงการ 50,000 จริงแต่ปล่อย 20,000 เพราะอะไรเพราะการปล่อยสินเชื่อคนที่มีความเสี่ยงและปล่อยคนละน้อยๆเนี่ยมันเป็นหลักการไมโครไฟแนนซ์
ค่ะ
คือสมมุติถ้าคนที่มีความเสี่ยงไม่มีหลักประกันคุณปล่อยสมมุติคนละ 500,000 บาทเนี่ยโอกาสแบงก์จะมีปัญหาสูง
เดี๋ยวหนี้เน่า
ในต่างประเทศเขาก็จะใช้วิธีการซอยย่อยเช่นถ้าเป็นตัวเลขเป็นเงินบาทก็คือคนละ 50,000 บาท
อ๋อปล่อยน้อยหน่อย
หรือคนละ 20,000 บาท เพราะฉะนั้นคนที่เสียไปมันจะมีคนอื่นมากระจายมารับแทน
ค่ะ
แบงก์ก็เลยไม่มีความเสี่ยงอันนี้ผมเข้าใจเรื่องหลักการไมโครไฟแนนซ์แต่โจทย์คืออย่างนี้โจทย์คือเราต้องการสร้างงานสร้างอาชีพ หลายครั้งผมมักจะพบว่าสินเชื่อที่เราต้องการจะให้สร้างงานสร้างอาชีพเนี่ยมันไม่พอ พอมันไม่พอก็เลยทำให้คนตัวเล็กเอาเงินสร้างงานสร้างอาชีพไปทำอะไรรู้ไหมฮะไปใช้จ่ายสิ่งที่ไม่จำเป็น ไปซื้อมือถือไปทำอะไรก็แล้วแต่มันก็เลยไม่ได้สร้างงานสร้างอาชีพ เรากลับมาหลักใหญ่ก่อนได้ไหมครับหนึ่งเราทำยังไงให้คนตัวเล็กเข้าถึงสินเชื่อ อันนี้คือโจทย์ใหญ่เลยโจทย์ที่สองเราทำยังไงให้คนตัวเล็ก ดอกเบี้ยหรือต้นทุนของเงิน ใกล้เคียงกับคนตัวใหญ่ตอนนี้คนตัวเล็กถ้าได้ปล่อยนะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
เท่าไหร่คะ
7-8% คนตัวใหญ่เท่าไหร่รู้ไหมฮะ 3-4% และมีคนแต่อยากปล่อย
มันเกิดจากอะไรคะคือเครดิตเขาดีกว่า
ถูกต้องถูกต้อง เข้าใจฮะคนตัวเล็กมีความเสี่ยงแต่เราจะซับซิไดซ์ตรงนี้ได้ยังไงนี่เป็นโจทย์ที่รัฐบาลต้องคิดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องแรกที่อยากจะฝากไว้เรื่องสร้างงานสร้างอาชีพ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่สองอสังหาริมทรัพย์ครับ โครงการดีมากฮะการจะปล่อยดีมากแต่น้องนุ่นเชื่อไหมครับว่า ตัวเลขคร่าวๆในปีนี้ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยเวลาเขาขายบ้านได้10หลังเนี่ยแล้วไปขอสินเชื่อ10หลังเนี่ยคนจะขอสินเชื่อได้กี่คนรู้ไหม
กี่คนคะ
3คน คือพูดง่ายๆคือคุณมีการปล่อย3คนใน10คน มันก็ไม่มีทางเกิดได้ไงคือจะตั้งโครงการยังไงตั้งวงเงินยังไงมันก็เกิดไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องมาคิดก็คือทำยังไงที่เราสามารถอารมณ์มารวยและแบงก์มีความเสี่ยงในกรอบที่รับได้และทำให้คนซื้อบ้านสามารถได้รับสินเชื่อให้ได้อันนี้คือโจทย์หลัก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะอันนี้ก็เป็นมาตรการในส่วนของที่เมื่อวานนี้ครม.เคาะมานะคะในเรื่องของสินเชื่อทั้งบ้านแล้วก็สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ
ครับ